โอ้ ใครเริ่มเป็นแบบนี้บ้างคะ ยกของหนักทีไรก็ปวดหลังทุกที ตั้งยองๆอยู่มดลูกก็โผล่ออกมา บางทีนะคะ ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะเล็ดไปหาคุณหมอก็ไม่ดีขึ้นเลย เอะอะก็จะให้ผ่าตัดมดลูกอย่างเดียว แต่ช้าก่อนค่ะ เรามีอีกหนึ่งทางเลือกที่ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดเลยค่ะ มดลูกหย่อนนะคะ เกิดจากกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานและตัวมดลูกหย่อนยานไม่แข็งแรงค่ะ อาจจะมาจากการคลอดลูกมาแล้วหลายคน การยกของหนักบ่อยๆ หรือความเสื่อมตามวัยค่ะ ถ้าเป็นใหม่ๆ และยังไม่เป็นมากนะคะ การแก้ง่าย ๆเลยค่ะ ก็คือการบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานอย่างต่อเนื่องสักพักค่ะ แล้วอาการมดลูกหย่อนก็จะค่อยๆ ดีขึ้นเองค่ะ ถ้าแก้ไม่หายนะคะ ปัญหามันมักจะมาจากฮอร์โมนเพศค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวฮอร์โมนเพศนะคะ เขาจะคอยควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อในร่างกายเรานั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ การแก้ปัญหามดลูกหย่อนโดยไม่จำเป็นต้องผ่าตัดเนี่ย ก็คือการปรับฮอร์โมนเพศให้เป็นปกติค่ะ แต่เอ๊ะ ในท้องตลาดเนี่ยมีผลิตภัณฑ์มากมายเลยค่ะ ที่ให้เราเลือก และเราจะเลือกมันยังไงดีล่ะ อย่างแรกนะคะ ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความใหม่สดจริง ๆ ค่ะ มีการควบคุมสารสำคัญให้อยู่ในระดับเพียงพอในการแก้ปัญหามดลูกหย่อนได้ค่ะ และก็ต้องมาจากธรรมชาติเท่านั้นนะคะ จึงจะปลอดภัย อย่างเช่นดีโตเฟนตัวนี้ค่ะ เขาเน้นคุณภาพมากๆนะคะ เม็ดเล็กกินง่าย แค่กล่องแรกก็เห็นผลแล้วค่ะ